Happy Health Happy Health Happy Health ฉันจะมีให้เธอ มันคือความรักอบอุ่นใจ Happy Health Happy Health.
ในปัจจุบันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ยอมรับในเรื่องของงานศิลปะมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการสร้างสรรค์จินตนาการแล้วนะคะยังเป็นการฝึกให้น้องๆนั้นมีสมาธิกับสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะแต่น้องๆบางคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบผลงานศิลปะเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ชอบเพราะอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อแล้วก็การที่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะสนุกมากกว่าค่ะแต่ในช่วง Family Trip นี้นะคะ Fairy มีการเรียนการสอนศิลปะมาแนะนำกันค่ะรับรองได้เลยนะคะว่าช่วยในเรื่องของจินตนาการและก็ยังทำให้สนุกอีกด้วยค่ะ Create for Kids โรงเรียนสอนศิลปะที่เน้นให้เด็กปลดปล่อยศักยภาพทางด้านศิลปะออกมาได้อย่างเต็มที่ รวมถึงกระตุ้นให้กล้าแสดงออกผ่านการนำเสนอผลงานที่ทำขึ้นจากฝีมือตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆเท่านั้น แต่ที่ Create for Kids ยังให้นักเรียนทุกคนได้ต่อยอดความคิดด้วยการสร้างศิลปะจากเรื่องราวที่จินตนาการขึ้น พร้อมทั้งนำเสนอผลงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งการใส่เรื่องราวลงไปในงานศิลปะนี่แหละค่ะ ที่แฟรี่ไม่ค่อยได้ยินว่ามีวิธีการแบบนี้อยู่ในการสอนศิลปะให้กับเด็ก ฟังแล้วน่าสนุกดีนะคะ แอบดูน้องๆเรียนมาสักพักแล้วท่าทางช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณครู ปล่อยให้เด็กๆได้ลงมือทำแฟรี่ว่าปล่อยให้น้องๆได้สร้างสรรค์ผลงานกันก่อน แล้วเราไปคุยกับคุณครูกันค่ะ
เอาตัวนี้มานิดนึงนั่นแหละ
โอ้ ครูปูหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคัรูปูขอคุยด้วยหน่อยนะคะ
บ ครับผม
นั่งเลยละกันค่ะโอ้ยน้องๆกำลังแบบว่าทำงานศิลปะกันอยู่เลยนะคะ
ครับผม ครับผม
มีหลายโต๊ะเลย นี่มีเด็กทั้งหมดกี่คนคะเนี่ย
ฮะ มี10กว่าคนครับรอบนี้ครับผม
10 กว่าคนรอเป็นรอบๆไปนะ
ใช่ใช่ครับผมจะแบ่งเป็นโต๊ะโต๊ะครับจะมีเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะกลางโต๊ะใหญ่ครับผม
โต๊ะเล็กโต๊ะกลางโต๊ะใหญ่นี่หมายถึงไซส์อายุหรือว่าจำนวนคนนะ
อ่าเอ่อ อายุครับผม
อายุ
ใช่ใช่ครับ
โต๊ะนั้นนี่น่าจะโตสุดไหมคะหรือเปล่าคะ
โต๊ะนั้นฮะโต๊ะนั้นจะประมาณกลางๆครับผมคนนี้จะโตสุด
โตสุดคนนี้
นะฮะครับผม
โตสุดอายุกี่ขวบคะลูก12โหคือรับตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะครูปุ๊
<laughs> จะรับตั้งแต่อนุบาล หนึ่งเทอมสองจนถึง 12ขวบ
หนึ่งเทอม หนึ่งเทอมสองโอ้ทำไม
ครับผมประมาณ 3ขวบครึ่งได้ครับผม
3 ขวบครึ่งทำไมต้องเป็นระดับนั้นนะคะเล็กกว่านั้นได้ไหม
ครับผม เพราะว่าเราอยากจะให้เขามีสังคมก่อนในตอนที่เรียนอนุบาลหนึ่งเทอมหนึ่งเพื่อที่จะได้เรียนรู้
อ๋อ
กับการสังคมที่ไม่มีพ่อแม่ นะครับผมแล้วก็พออนุบาลหนึ่งเทอมสองเนี่ยมาเรียนเนี่ยความพร้อมเขาจะพร้อมมากกว่าในการที่จะรับฟังคุณครูสอนเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราค่อนข้างจะให้เด็กเนี่ยช่วยเหลือตัวเอง
อืม อ๋อ อืม เอางี้ดีกว่าค่ะถ้าพูดถึงงานศิลปะเนี่ยถ้าสำหรับผู้ใหญ่แล้วเขาอาจจะทำออกมาเพื่อสื่อแบบสื่อบางอย่างที่เกี่ยวกับความคิดของตัวเองหรือว่าถ่ายทอดความรู้สึกผลงานต่างๆแล้วสำหรับเด็กล่ะคะ
ครับ อืม ครับผม
เด็กเนี่ยเขาทำศิลปะออกมาเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรได้บ้างคะ
จริงจริงจริงๆถ้าถามผมเนี่ยผมว่าศิลปะเด็กนี่มันเป็นเหมือนกับภาษาอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยทำสามารถวาดออกมาได้หมดเลย เขาสามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ณเวลานั้นอย่างส่วนใหญ่เด็กจะเป็นลักษณะการวาดเล่าเรื่องอย่างเช่นเขาวันนี้เขารู้สึกว่าแย่มาก
อืม อืม
ภาพที่ถ่ายทอดออกมาก็จะเป็นภาพที่ดูแบบ เศร้าไปด้วยกับความกับสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมามันเหมือนกับเป็นภาษาที่เขาอยากจะสื่อออกมาให้ทางผู้ใหญ่ดูจะเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม ก็เหมือนเป็นการถ่ายทอดอารมณ์
ใช่ใช่ครับผมครับผม
เหมือนกันใช่ไหมคะ อันที่จริงแล้วศิลปะเนี่ยมันน่าจะช่วยเด็กในเรื่องของพัฒนาการทางด้านไหนบ้างคะครูปุ๊
จริงๆทั้งเรื่องของ พัฒนาทางร่างกายก็คืออย่างที่ว่านะครับพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรสำหรับเด็กที่ก่อนที่กำลังจะเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเขาจะสามารถเขียนหนังสืออะไรได้ดีถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กเขาทำงานพวกการปั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาในเรื่องของด้านจิตใจนะครับคือเขาจะประทับใจอะไรแล้วเขาจะวาดออกมานะคือมีหลายเคสที่เด็กรู้สึกว่าพอเขาวาดรูปเนี่ยเขาจะเหมือนกับปลดปล่อยมันจะเป็นการใช้เวลาว่างให้ถูกไม่มีประโยชน์ด้วยเพราะปกติถ้าเด็กวาดรูปเป็นเนี่ย
อืม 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 อืม
จากการที่ใช้เวลาว่างเขาจะเป็นเล่นเกมดูทีวีเขาจะหันมาเป็นนั่งวาดรูปแทนคืออยู่ได้กันเป็นวันๆ
อืม
กับการนั่งวาดรูปถ้าเกิดเขามีแนวทางเขาเห็นอะไรที่มีแบบแผนมีอะไรอย่างนี้นะครับผม
อืมเราอาจจะช่วยฝึกสมาธิอะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยด้วยครับผม
เอออย่างบางคนเนี่ยเขาไม่มีพื้นฐานมาเลยอย่างต้องบอกว่าตัวเองอย่างแฟรี่เองเนี่ย
อ่าอ่ะ
ไม่มีพื้นฐานเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้มานั่งเรียนศิลปะก็คงแบบยากพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วครูปูทำไงคะกับเด็กที่แบบไม่มีพื้นฐานเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆเด็กทุกคนเนี่ยเรามองว่าทุกคนเขาวาดรูปได้นะเพียงเราจะดูที่ความตั้งใจของเขามากกว่าว่าเขามีความตั้งใจแค่ไหนจะอยู่ที่ความตั้งใจแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยเราถ้าเรามองในฐานะคุณครูเนี่ยเราจะไม่ได้ดูที่เราจะไม่ดูว่ามันสวยงามอย่างที่ผู้ใหญ่ตั้งใจเราจะดูแค่ว่าเขาต้องการสื่ออะไรออกมาเท่านั้นเองกับความตั้งใจแล้วก็ผลงานที่ออกมาเนี่ย
อื ม อา
มันมาจากความตั้งใจของเขาไหมอย่างนี้เป็นหลัก
อา
ความรู้สึกของผมมีความรู้สึกว่าเด็กเข้ามาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ เป็นตัวเอง
อืม
มาที่นี่ได้สามารถแสดงความเป็นตัวเองวาดรูปอะไรแสดงความตัวเองเขาน่าจะมีความสุขกัน
อ๋ออา
นะครับ ครับ คุณครูก็จะไม่ได้ไปเคร่งกับเรื่องของการระบายสีต้องอยู่ในกรอบอะไรมากมาย
อืม
นะฮะเราจะเน้นที่ให้เขาดูความตั้งใจเขามากกว่า
อ๋อมันก็เลยเป็นการปลดปล่อยเขาให้เขาสนุกด้วยใช่ไหมคะโอ้โฮน่าสนใจมากเลย
ครับ ใช่มันเป็นการปลดปล่อยใช่ใช่ <laughs>
อางั้นเดี๋ยวดูแต่ละโต๊ะดีไหมคะว่าเอ๊ะเขาปลดปล่อยกันไปถึงไหนแล้ว
<laughs>
<laughs> เริ่มดูโต๊ะนู้นก่อนเลยดีกว่าอา
ครับผมไป
คือนอกจากที่เขาจะทำงานศิลปะแบบนี้ปุ๊บเห็นบอกครูปุ๊จะต้องให้เขาออกมา
ครับ
present งานตัวเองด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับผมครับผม
จริงเหรอคะ อ๋อแล้วเขาทำได้ไหมคะ
ทำได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
เอาตัวเล็กนี้ยกขอยกเว้นตัวเล็กแล้วกันนะครับ
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ขอเป็นกลางๆกับไซส์ใหญ่ครับผม
เด็กโตเนี่ยเขาก็จะทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะโอ้โห
ได้ครับผมครับผม
วันนี้เนี่ยโชคดีมากเลยนะคะมีโอกาสได้มาสัมผัสงานศิลปะของน้องๆนะคะก็ต้องถือว่า
ครับผม ครับผมยินดีครับ
ศิลปะนี้มีประโยชน์หลายอย่างจริงๆนะคะทั้งช่วยในเรื่องของสมาธิหรือว่าจินตนาการแล้วก็ยังทำให้สนุกด้วยใช่ไหมคะขอบคุณครูปูมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
นอกจากที่เราจะได้มาพูดคุยถึงเรื่องศิลปะนะคะได้มาสัมผัสการถ่ายทอดผลงานของน้องๆแล้วค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวน่าติดตามกันอยู่นะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าอยากจะหาผ้าอ้อมที่ทำให้น้องๆเบบีเนี่ยไม่งอแงตลอดทั้งคืนนะคะให้สบายแห้งไม่เปียกชื้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
Happy Health Happy Health Happy Health ฉันจะมีให้เธอ มันคือความรักอบอุ่นใจ Happy Health Happy